ที่จริงอย่าว่าแต่ความโกรธของคนอื่นเลยนะ ความโกรธในใจเราก็เหมือนกันนะ สิ่งที่เราควรทำก็คือว่าไม่ใช่ไปสู้รบตบมือความโกรธที่มันเกิดขึ้นในใจ เพียงแค่เราอยู่เฉยๆดูมันเฉยๆเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ ที่หลวงพ่อมันเขียนท่านสอนว่าให้รู้ซื่อๆรู้ซื่อๆเนี่ย ก็หมายถึงรวมรวมไปกระทั่งว่าเวลามันมีความโกรธเกิดขึ้นในใจ นะไม่ใช่แค่ความฟุ้งซ่านเท่านั้นพอมันเกิดความโกรธความหงุดหงิดเนี่ย ยังอย่าไปต่อรอต่อเถียงอย่าไปสู้รบตบมือกับมันนะอย่าไปพยายามเอาชนะมัน นะหลายคนเนี่ยพอปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยอยากให้ใจตัวเองสงบ พอมันมีความหงุดหงิดเกิดขึ้นในใจก็ทนไม่ไหวอยากจะไปกดข่มมัน นะซึ่งอันนั้นก็ยิ่งทำให้ เสียท่านะ ให้กับอารมณ์เหล่านั้นมากขึ้น ทำให้ความโกรธนี่มันมีอายุยืนยาวมากขึ้น คนส่วนใหญ่เวลาจะไปต่อสู้กับความโกรธเนี่ยกลับเป็นการต่ออายุให้มันนะ วิธีที่ดีกว่าคืออยู่เฉยๆนะ ดูมันเฉยๆเนี่ยรู้ซื่อๆเนี่ย นะ ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับมัน แค่วางใจเป็นอุเบกขา ไอ้ความโกรธนั่นก็จะค่อยสงบลงความหงุดหงิดนั่นก็ค่อยสงบลงความฟุ้งซ่านก็ค่อย ซาลงไป ไอ้การเฉยเนี่ยนะ การเฉยอย่างมีสติเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ใช้ได้นะใช้ได้ดีนะ ในการรับมือกับความโกรธของคนอื่น นะรวมทั้งความโกรธที่เกิดขึ้นในใจเราด้วย